เมื่อคืนข้อยตกท่อ สงสัยขาหักขึ้นบ่ได้ นอนแช่น้ำเมื่อคืน
โอ้ เอียนขาว
สงสัยขามันหัก ลุกบ่ได้ ตกอยู่หม่องนั่นแหละ ปากท่อ ตกใส่ซีเมนต์
มันขึ้นอยู่ มันเมื่อยยกคอ มันเอาหัวมาพิงไว้ที่ข้างนี่มันแหละ แล้วก็พลิกไป
จะควมดู
เออ มันพิงไว้ ผมเบี้ยไปพิงปลาหยาพุ้น มันก็เมื่อยยกคอไป